โอเคครับผม โอ้ เหนื่อยเนี่ย แต่ก็ต้องเล่าต่อไป ลิควิดแกเชื่อสเน็กและตัดสินใจ เอ่อ ที่จะสู้กับสเน็กฮะ เป็น สู้กันอีกครั้ง ฮะ เป็นครั้งสุดท้ายฮะ สู้กันตัวต่อตัวเลยนะฮะ สเน็กสามารถเอาชนะลิควิดได้และลิควิดกระเด็นตก Metal Gear ไป ส่วนสเน็กนั้นก็ไปช่วยเมอร์ลินและรีบพาเมอร์ลินหนีออกมา โอตาคอนนะได้ติดต่อมายังสเน็กและเขาบอกว่าให้สเน็กขับรถจี๊ปเนี่ยหนีออกไปโดยเขาจะปลดล็อกประตูทางออกให้ฮะสเน็กแย้งสเน็กแย้งว่าที่นี่กำลังจะถูกทิ้งระเบิด โอตาคอนต้องรีบหนีมาด้วย กันนะฮะ แต่โอตาคอน ปฏิเสธนะและบอกว่าการการแก้ล็อกประตูรักษาความปลอดภัย เป็นงานยากฮะ มีแต่ เขานะที่ทำได้ เขายืนกรานว่าที่จะจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยสเน็กหนีออกไปนะฮะสเน็กได้ต่อได้แต่อวยพรให้ออตาคอนนะเอ่อเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ระหว่างที่ขับ หนีออกมาลิควิดสเน็ก ก็ขับรถจี๊ปไล่ตามมาและ ด้านหลังและเขาอ่ะยิงเอ่อ มาเพื่อขัดขวางอ่ะไม่ใช่ดิ พยายามขับไล่ล่าเออพยายามขับไล่ล่ามานะฮะ เมื่อถึงทางออกลิควิดสเน็กได้ไล่ทันเขามาปาดหน้านะฮะ ทำให้เกิดการชนกันขึ้นสเน็กและเมอร์ลินก็ติดอยู่ในรถแต่ลิควิดไม่ได้โชคร้ายอย่างสเน็กนะฮะเขาลุกขึ้นมาลิควิดเขาลุกขึ้นมาและหยิบปืนขึ้นมาจะยิงแต่ในตอนที่จะยิงนั่นเองไวรัส FOXDIE เกิดทำงานขึ้นมาลิควิดจึงตายต่อหน้าต่อตาสเน็กและเมอร์ลินนะ ผู้พันเคมเบลติดต่อมายังสเน็กอีกครั้งหนึ่งนะฮะพร้อมข่าวดี จิมถูกจับกุมแล้ว โดยประธานาธิบดีสั่งการตรงมา และบอกว่า จิมน่ะกระทำโดยไป กระทำไปโดยไม่กระทำไปโดยฝ่ายเดียวนะฮะเออ ตอนนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดถูกส่งยกเลิกถูกสั่งยกเลิกแล้วนะฮะ กลับฐานไปแล้ว สำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดนะสเน็กบอกผู้พันแคมเบลว่า เมอร์ลินปลอดภัยดีซึ่งผู้พันเองก็ขอบคุณสเน็กและเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเมอร์ลินคือลูกสาวของเขานั่นเองนะสเน็ก ถามเรื่องไวรัส FOXDIE ที่ฆ่าลิควิด แคมแคมเบลจึงให้ โอนามิมาอธิบายแทนโอนามิได้บอกว่าเธอแก้ไขให้ฟ็อกไวรัส FOXDIE ที่ฉีดให้กับสเน็กฮะสเน็กนะครับสเน็กจึงถามว่าแล้วเวลา ของเขาเหลือเท่าไหร่ นามิไม่ได้บอกนะ เอ้ยไม่ใช่นาโอมิบอกนานาโอมิได้บอกว่า ไม่สำคัญ คนที่เรา คนเราทุกคนอ่ะต้อง เมื่อถึงเวลาก็ต้องตายอยู่ดีสำหรับสเน็กนั้นนะขึ้นอยู่กับว่าจะใช้เวลาที่เหลืออย่างไรแค่นั้นแหละ สเน็กได้บอกให้ผู้พันแคมเบลส่งคนนะฮะเข้าไปรับโอตาคอนด้วยนะฮะหลังที่อยู่ข้างในหลังจากนั้นนะสเน็กกับเมอร์ลินก็เดินทางออกไปจากที่นี่ เสียงสนทนาของโทรศัพท์ระหว่างโอเซลอตไปยังใครบางคนนะฮะโอเซลอตนั้นเปิดเผยตัวว่าไม่ได้ทำงานให้ลิควิดตั้งแต่แรก แต่ได้รับคำสั่งจากคนที่เข้าอันนี้ฮะแต่ได้รับคำสั่ง <coughs> กูครับครับเนี่ยโอเซลอตได้บอกว่าไม่ได้แต่ทำงานให้ลิควิดตั้งแต่แรกนะฮะแต่ได้รับคำสั่งจากคนที่เขากำลังคุยอยู่ฮะกำลังคุยกับโอเซลอตอยู่เนี่ยให้มาแซงทำเป็นช่วยลิควิดขอได้ข้อมูลการทดสอบของเล็กมาไม่มีใครรู้สถานะที่แท้จริงของเขายกเว้นดาปาชีฟซึ่งโอเซลอตแกล้งทำเป็นพลั้งมือพลั้งไม้พลั้งมือฆ่าดาปาชีฟไปแต่ที่จริงแล้วโอเซลอตเขาตั้งใจฆ่าเพื่อปิดปากดาปาชีฟและคนที่โอเซลอตคุยด้วยนั้นก็คือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั่นเองและนี่ก็คือจบ Metal Gear Solid ภาคหนึ่งแล้วนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะถ้าผมพูดติดๆขัดๆไปบ้างก็ต้องขออภัยนะผมผมเล่ายาวไปเลยนะเสียงปากก็แห้งแล้วก็ <coughs> เนี่ยฮะอ่านกับโทรศัพท์ก็ลำบากงี้แหละโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับการเล่าเรื่องนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม